สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ย ป้าสมพิษบ่มีหยังสิอ้าง มาเบิ่งสวน ดกคักดกแหน่ บักเขือเทศ บักเขือเทศหน่วยไหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย มันดก ดกคักดกแหน่บัดนี้หัก โอ้ยโอ้ยได้เอาไม้ห้อยไว้ หน่วยใหญ่หลายนี่ขนาดบ่ทันสุกนะนี่ เบิ่งแหน่ อ่อนซ้อน แต่แนวใหญ่ๆ ประเทศเยอรมัน พู้น พ่อใหญ่ปลูกไว้ให้ ฮะ ปลูกก็ดกคักดกแหน่ อย่าคิดว่าเป็นหมากหยังเด้อค่ะ นี่มะเขือเทศเด้อค่ะ มะเขือเทศ ปลูกมาได้ประมาณสิบกว่าต้น เราปลูกไว้ให้ บาดนี้เบิ่งซุมนี้ ปีนี้บ่อึดผักกิน โอ้ย กำลังสิสุก สุกแล้วก็มี อันนี้ต้นหนึ่ง